กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดนะฮะถึงเขตศึกอะไรที่สิ้นสุดกันนั่นเองนะครับและก็มาอัปเดตนะฮะก่อนที่จะดูการแข่งขันสุดมันนั่นเองนะฮะในวันอาทิตย์นั่นเองครับผมวันนี้นะครับโอ้โหผมเท่าที่ผมดูนะฮะโอ้โหอันดับมีแต่คนโหดๆทั้งนั้นนะฮะในส่วนของโซนผมก็เปิดมาเลยครับคุณลุงเซิร์ฟสองหนึ่งศูนย์หรือว่าตัวหลักนั่นเองนะครับของคุณลุงนะฮะตอนนี้ค่าพลังอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสองล้านแม่เจ้าโอ้โห เป็นตัวบั๊กนะฮะอันดับที่สองของเซิร์ฟ Southeast Asia เลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับแต่ยังไม่พอนะฮะท่านผู้ชมเราไปดูในเขตต่อไปนะฮะนั่นก็คือคุณเซนโอสองเจ็ดนะฮะโอ้โหนี่ละครับก็เป็นอีกมหาเทพหนึ่งคนนะฮะค่าพลังถึงเก้าสิบล้านแม่เจ้าพรุ่งนี้ผมบอกได้เลยว่ามันแน่ๆฮะโอ้โหแล้วก็ได้เจอกันนะครับตั้งแต่ช่วงต้นๆเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าแต่ละคนนะฮะอย่างคุณลุงนะครับแล้วก็คนเซนโอนะฮะก็เป็นอันดับหนึ่งของในส่วนของโซนนั้นๆนะฮะแล้วก็ต้องมาเจอกันเองอย่างรวดเร็วแน่นอนโอเคครับเราไปดูอีกส่วนหนึ่งนะฮะนั่นก็คือคุณเฮอร์เมสนั่นเองนะครับก็ทุกคนคุ้นหูคุ้นตากันดีนั่นเองนะครับผมค่าพลังอยู่ที่เจ็ดสิบหกล้านถึงจะพลังน้อยกว่านะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าจัดจ้านในย่านนี้อีกหนึ่งคนแน่นอนฮะถ้าเกิดประมาททีไรนะฮะมีสิทธิ์แพ้ได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปนะฮะในเขตสุดท้ายนะครับนั่นก็คือคุณอีนั่นเองนะฮะเป็นของคนจีนนะครับค่าพลังเจ็ดสิบแปดล้านก็เป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่ค่อนข้างโหด ฮะหรือหันมากเลยทีเดียวนะครับแถมมีตัวละครหกดาวถึงสามตัวกระบองเหล็กจัดไปเลยหกดาวห้าดาวม่วงนะฮะโอ้โหผมบอกได้เลยว่ามันจัดๆแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูการพรุ่งนี้อีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตสั้นๆเล็กๆนะฮะก่อนที่เราจะไปพากกันนะครับอย่างมันแน่นอนนั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะeieikoคาสกิคนเดิมคนนี้นะครับขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ